งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เกียรติภูมิแห่งเสมา มุทิตาด้วยดวงใจ นายปรีชาภูลทาจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเส้า วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ประวัติการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษา ได้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนบ้านโป่งกลุ่ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้สำเร็จการศึกษาภาคบังคับ ที่โรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี ในสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะศึกษาศาสตร์ วิทยาลัยครูเชียงใหม่ และระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
สวัสดีครับ ผมนายปรีชา ภูริจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเศร้า ประวัติการรับราชการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านยางเปียง อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เหลือจากนั้นก็ได้ไปรักษาการตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านอูตุม อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันนะครับ ตอนนั้นเป็นไปรักษาการคือโรงเรียนอูตุมเนี่ยเปิดใหม่นะครับ เปิดโรงเรียนใหม่ หลังจากอยู่ที่อมก๋อยระยะหนึ่งก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านแม่ตะละอำเภอเสมิงนะครับ จากอำเภอเสมิงก็ย้ายไปที่โรงเรียนพร้าววิทยาคมนะครับ ด้วยสภาพ ความเป็นอยู่ ครับก็อยากมาเป็นผู้บริหารบ้าง ก็ มาสอบเป็นผู้บริหารที่เขตห้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอได้ไปอยู่ที่อำเภออมก๋อยโรงเรียนบ้านอูตูม ครับพัฒนาโรงเรียนบ้านอูตูม หลายหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็อาศัยงบมา จากทางเพื่อนฝูง นอกเหนือจากหน่วยงานราชการของเรา หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดห้วยทราย อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ครับอยู่นั่นก็ได้พัฒนาโรงเรียนหลายหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเศร้าอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ คติประจำใจในการทำงานของผมนะครับคือผม ผมรู้ว่าผมมีคติประจำใจคืออย่างเดียวคือทำวันนี้ให้ดีแล้วตั้งใจทำงาน แค่นั้นครับถ้าทำวันนี้ให้ดี พรุ่งนี้เราก็ต้องทำดีต่อไป นะครับ ความประทับใจในการรับราชการของผมนี่ผมอยู่ที่ไหนผมประทับใจนะประทับใจทุกที่เลย นะครับเพราะว่าเรา เราทำงานเนี่ยทำด้วยความตั้งใจมีความรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบทั้งนักเรียนทั้งคุณครูทั้ง ผู้ปกครอง ทั้งตัวเราเองด้วยต้องรับผิดชอบหมดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ ให้ ลูกศิษย์ลูกหาของเราเนี่ย เป็น เลียนแบบโดยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ก็ความประทับใจในในการทำงานราชการเนี่ยประทับใจทุกเรื่องที่ผมได้ทำที่ผมได้สร้างความดีไว้นะครับฝากถึงคุณครูรุ่นน้อง ที่ทำงานเรารับราชการครูเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน มีความตั้งใจที่จะสั่งสอนให้ลูกศิษย์ของเรา ได้มีความรู้ได้เป็นคนดีของสังคม ครับผม
นางแพรวพันธ์ จันทแจ้ง ครูโรงเรียนชลประทานผาแตก ปัญญาพลอุปถัมภ์ วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา ได้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนชลประทานผาแตก ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ได้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ และระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประวัติศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
สวัสดีค่ะ ครูชื่อแพรวพันธ์จันทแจ้ง ครูโรงเรียนชลประทานผาแตก ปัญญาพลอุปถัมภ์ ประวัติการรับราชการโดยสังเขปนะคะ เริ่มบรรจุเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาเตย ตำบลโนนทอง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านแม่สลัก หรือโรงเรียนศึกษานารีอนุสรณ์สอง สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอแม่อาย สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ขณะนั้นนะคะ แล้วก็ย้ายออกมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านดอนชัย อำเภอแม่อาย เช่นเดียวกันนะคะ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่มิตรมวลชนเชียงใหม่ประมาณ เก้า ปี ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนชลประทานผาแตก ปัญญาพลอุปถัมภ์จนถึงปัจจุบัน รวมแล้วอยู่ปฏิบัติหน้าที่การสอนที่โรงเรียนชลประทานผาแตกจนถึงเกษียณก็ประมาณ สิบสี่ ปี ก็ถือว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่เป็นสำนึกรักบ้านเกิด เพราะว่าเป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะคะสำหรับคติประจำใจก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆข้าราชการครูรุ่นหลังนะคะครูเราก็เปรียบเหมือนสถาปนิกซึ่งมีหน้าที่ออกแบบปลูกปั้นลูกศิษย์ของเราให้เป็นไปตามที่เราต้องการ และที่สำคัญสิ่งที่เราควรจะคำนึงก็คือไม่ใช่สอนให้มีแต่ความรู้เก่งอย่างเดียว ควรจะมีความรู้คู่คุณธรรม จะขอยกเอาบทประพันธ์ของท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลที่ได้พูดถึงเรื่องความสำคัญของการศึกษา กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นแสนงาม ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ